และนี่คืออูฐสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถทนต่อสภาพอากาศได้แบบสุดขั้ว ว่ากันว่าอูฐสายพันธุ์นี้มีความสามารถพิเศษจนคุณนั้นคาดไม่ถึง เพราะนี่คืออูฐแบคเตรียน สุดยอดนักเอาตัวรอดแห่งทะเลทรายและทุ่งน้ำแข็ง ทุกคนรู้ไหมครับว่าอูฐไม่ได้มีแค่บทบาทในธรรมชาติ แต่มันยังเป็นเพื่อนคู่ใจของนักเดินทางในทะเลทรายมานานนับพันปี และอูฐแบคเตรียนก็เช่นกัน มันเป็นสัตว์ในตระกูลอูฐที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวคือมีหนอกคู่ที่เหมือนหมอนนุ่มๆติดไว้บนหลัง แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากสัตว์อื่นคือ ความสามารถในการทนต่ออุณหภูมิที่แปรปรวนสุดขั้ว มันสามารถทนต่อความร้อนในทะเลทรายได้สูงถึง 50 องศาเซลเซียส โดยไม่กระทบต่อระบบใดๆของร่างกาย ในฤดูหนาวของที่ราบสูงมองโกเลียและทะเลทรายโกบี อุณหภูมิอาจดิ่งฮวบลงถึง-40 องศาเซลเซียส แต่พวกมันก็ยังสามารถอยู่รอดได้ ความลับกลไกการเอาตัวรอดสุดล้ำนั้นได้แก่ เปลือกตาที่โปร่งแสงและขนตาที่ยาวเรียงเป็นแถว ที่ช่วยกันฝุ่นทรายได้แบบขั้นเทพ จมูกของมันไม่ได้มีไว้แค่ดมกลิ่นเท่านั้น แต่ยังสามารถกรองและเก็บน้ำจากการหายใจเข้าไว้ในร่างกาย ราวกับว่ามันมีระบบรีไซเคิลน้ำในตัว และหนอกทั้งสองไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่นะครับ แต่ใช้เก็บพลังงานในรูปแบบของไขมัน ที่ช่วยสร้างพลังงานและความอบอุ่นในช่วงขาดแคลนอาหารหรืออุณหภูมิที่ต่ำมาก แถมยังมีระบบไหลเวียนเลือดอัจฉริยะที่สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้ดีในวันที่ร้อนและหนาวจัด นั่นจึงช่วยให้มันอยู่รอดได้ในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้มันยังสามารถดื่มน้ำได้ถึง 200 ลิตรในเวลาแค่ไม่ถึง 10 นาที ด้วยความสามารถระดับนี้จึงทำให้มันกลายเป็นแชมเปี้ยนแห่งการเอาตัวรอดในธรรมชาติโดยแท้จริง แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดใดที่ทำได้แบบมันบ้าง